อะมิโน BPRD 251ครับคุณพี่ก็ได้ใช้มาหลายปีเนาะ
ปีนี้ปีขึ้นปีที่5นะก็คือรอบที่9
ครับ ครับผลผลิตเป็นไงบ้างครับ
โอ้เป็นที่ประทับใจนะเพราะ <laughs> ผมทำนามาก็ใช้นาดำตลอดแล้วไม่เคยหว่านนะเขาทำนาหว่านนะเขาไม่เป็น
ครับ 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 ครับ
ก็เกษียณแล้วก็มาทำปีนี้เป็นปีที่ขึ้นปีที่5ขึ้นปีที่ 5รอบที่9 นะฮะรอบที่9นะครับผลผลิตก็เป็นที่ประทับใจนะเพราะนาผมมันมีอยู่10ไร่
อืม ครับ แล้วก็ได้มา ครับ
10ไร่มันก็อยู่ประมาณ10ตัน11ตัน
อ๋อก็ไม่ขาดตันเนาะ
ไม่ขาด
ครับ
ตันไม่ขาดนา
ก็ได้ใช้อะมิโน BP RD 251
ครับเป็นประจำเลยก็
มา 5 ปีแล้วเนาะครับ
ขึ้นปีที่5รอบที่9 นะครับรอบที่9
ครับ ข้าวก็ไม่ต่ำกว่า
ไม่ต่ำกว่า
ตันเนาะเกียน
ตันก็คือไร่อยู่ประมาณไร่ละตัน
ครับ ครับ
นะครับไร่ละตันผลผลิตอยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ ข้าวที่ผมทำก็คือข้าว ปทุมธานีตลอดเลยไม่
อ๋อโอ้
ได้ทำรอบอย่างอื่นเลย
ครับ ครับ
นะนาหนึ่งก็รอบหนึ่งก็ทำปีหนึ่งก็ทำ2ครั้ง
ครับ
นะ2ครั้งนะทั้งหน้าแล้งด้วยแล้วก็หน้าน้ำด้วยหน้านี้จะเป็นหน้าน้ำ
ครับ
นะครับ
ที่ก่อนมาทำทุกปีเราไม่ได้พ่นย่อยสลายฟางเนาะ
ไม่ได้พ่น
มา ปีนี้ผลนี้เป็นครั้งแรกเนาะครับ
ครั้งแรกเพียงแต่ว่าผมครับ
เราจะได้มา ครับ
ก็คือผมจะใช้น้ำ
ครับ
ผสมน้ำเข้าไปแล้วราดลงไปตอนปล่อยน้ำลง
อ๋อตอนนั้นเทใส่กันน้ำให้นะ
น้ำไหลไปตามปกติเลย
แต่ วันนี้ครับเราได้มาพ่น
ได้ ครับ
เพื่อย่อยสลายฟางให้เป็นปุ๋ยเนาะครับ
ครับ
ก็ประมาณ15 วันอย่างน้อยเราก็จะได้ไถกบหรือว่าปั่นได้
ครับ ครับ
ฟางจะยุ่ยย่อยสลายง่าย
ครับ
ทำให้จุลินทรีย์ในน้ำดี ไม่ไปเกิดแก๊สเสีย
ครับ
ครับน้ำก็จะไม่เน่าเนาะครับ
ครับ
สารอะมิโน BP ครับ RD 251ครับ คุณพี่ธวัฒน์ก็ใช้มา5 ปีก็ยอมรับนะครับข้าวแต่ละปีก็ไม่ตามเกณฑ์เนาะแต่ละ
ยอมรับ ครับ ไม่ต่ำเนื้อนาเลยนะครับอยู่มา 10 ตันตลอดเลย
ครับ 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 ชาวเกษตรกรชาวนาอยู่แถวใกล้ๆนี่ถ้าอยากจะได้ สารอะมิโน BP RD 251ใช้ก็ถามพี่ได้เนาะพี่ธวัฒน์ได้เนาะ
ครับ ถามที่ได้นะเพราะผมจะคอยแนะนำเขาอยู่เขาคือเกษตรกรเขาก็มาดูนะว่าผมใช้อะไร
เนาะ ครับเออ ครับอ๋อเออ
<laughs> แต่คือมันผลผลิตมันแตกต่างด้วยแล้วก็
อ๋อ ครับ
ความอุดมสมบูรณ์นะค
มันจะต้นข้าวแข็งแรงเนาะ
ือที่แน่ๆคือต้นข้าวแข็งแรงแล้วก็ป้องกันโรค
ครับ โรคครับใช่
ใช่คือผมทำมาปีนี้ปีขึ้นคือปีที่5นะ ไม่เจอ
แบบโรคแมลงอะไรต่างๆเลยครับ
โอ้ ไอ้ที่เขาว่าเจอเพี้ยกระโดดกระโดดอะไร
เอ่อปก
ไม่มีเลย
ปกติทั่วๆไปข้าว หอมปทุมนี่จะเจอโรคเนาะ
เอาเจอโดยเฉพาะไอ้เพี้ย
โดยเฉพาะชาวนาเขาจะบ่นกันโอ้โหโรค
ใช่
เยอะ
ใช่โรคเยอะ
แต่ของพี่ใช้อะมิโน BPRD 251ไม่ค่อยมีเนาะ
ครับ ไม่เจอเลยไม่เจอคือโทษทีผมการันตีแล้วคือผมไม่เจอ
ครับ
เพราะว่ามันเจอเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนมันกัดเหมือนกัดไม่เข้าหรือไงมันน้อยอ่ะมันน้อยคือมันมีเหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนก็รบกวนมีแต่ไม่
ครับ มันมี อ๋ออ๋อครับ ครับมีแต่มันเยอะเนาะ ครับ
คือถ้าบางทุ่งที่เขาเจอเขากินทั้งแปลงเลย
แล้วก็ โอ้โหทั้งแปลง
อ่า
ครับ
โดยเฉพาะไอ้ตัวเพี้ยกระโดดอ่ะเพี้ยกระโดดเพี้ยแดงตัวที่มันกินแล้วมันแดงไปเลยอ่ะอันนั้นเขาเรียกว่าเพี้ยอะไรไม่รู้นะผมก็เรียกไม่ถูกนะ <laughs> เออเพี้ยน้ำตาลเพื่ออะไรนะเออ
ครับ ครับ อืม พวกมันจะเป็นเพี้ยน้ำตาลเพี้ยอะไร ครับ จะเป็นใบสีน้ำตาลมั่งใบขาวมั่งเนาะ
ใช่ ใช่ประมาณใบขาวใบน้ำตาล
โรคข้าว ทั่วๆครับ
แต่ที่เจอก็มีใบขาวใบขาวแต่มันก็ไม่รุนแรง
ครับ ไม่รุนแรงเนาะเพราะสารอะมิโน
ครับ
RB BP RD 251
พอเราจะ
ช่วยป้องกันโรค
ใช่เราจะเน้นป้องกัน
ได้ ครับเน้นป้องกันได้
เน้นป้องกัน
ครับ ครับเกษตรกรท่านใดที่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านดาราอะไร
แปลง บันดาลา
ครับอยากจะใช้อะมิโน BP 251ติดต่อคุณพี่ธวัฒน์นะครับ
ผมคุณธวัฒน์แสงจันทร์ได้เลยนะครับ
ครับเบอร์โทรก็มีเนาะ
มีโทรมีด้วยแล้ว 0801562394 ครับ
ครับ ครับ
ติดต่อได้เลยนะครับ
ติดต่อได้เลยนะครับ
และยินดีแนะนำด้วยเพราะว่าผม
ครับ ครับอ๋อ
ก็เมื่อก่อนเราเป็นวิศวกรเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราก็มา
อ๋ออ๋อครับ
เกษียณแล้วเรามาทำนาแล้วโดยแบบธรรมชาติจริงๆเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ เราก็ดูแลสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยนะครับเพราะเรารู้ว่าโอเคว่าเรา
ครับ
เนาะสิ่งแวดล้อมมันดีสิ่งดีต่อโลกอ่ะนะครับโดยตามนโยบายของดรด้วยดรกร
ครับ แล้ว เฉพาะสารอะมิโน BP 251นี่ไม่มีสารอันตราย
ใช่
ต่อร่างกาย
ใช่
คนพ่นคนฉีดนี่โดนร่างกายได้ไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับเนี่ยคือ
ไม่ต้องกลัวเป็นอันตรายต่อร่างกายเลยครับ
ครับพอเราสัมผัสกับมัน <laughs> ที่ผมไปใส่บูทอยู่เพราะว่าผมกลัวแปลงข้างๆเพราะเขาฉีดยากัน
ครับไม่มีสารพิษเลย ครับ
<laughs> ฉีดยาฆ่าหญ้า
แล้วก็ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นต้นไม้ต้นอะไรก็หยอดโคน
ค่ะ
ครับ
ลืมบอกไปว่าผมมีมะนาวอยู่ต้น
อ่า
แค่คัดทดลองนะ
ครับ
มันคือมันแรงจัดเนาะมันแห้งตายไปเลย
ครับ ใช่อ๋อ
พอแห้งตายปุ๊บผมเอา
อันนี้ไปหยอด
หยอดฝาหนึ่งแล้วกลับไปดูเฮ้ยมันฟื้นมาได้
ครับ ฟื้น อ่านะ <laughs> นี่นี่
<laughs> แต่ข้างบนมันยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ยผมไปดูวันเช้ามาดูอ้าวเฮ้ยมันฟื้นมาได้ไงมันแตกใบมัน
ครับ อ๋อ แตกใบขึ้นมา ครับเออเดี๋ยวเราค่อยๆตัดกิ่งแห้งออกเดี๋ยวใบใหม่ก็ขึ้นพง
ใช่ใช่ผมเอาไปใหญ่ใส่ไปเลย
ครับประโยชน์ใช้ได้หลายอย่างครับ
ครับ
พี่อยากจะฝากชาวบ้านแถวๆนี้
คือ ในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรมือใหม่นะแต่เราเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเน้นเรื่องในทางชีวภาพนะครับ
ครับ
สิ่งที่แน่ๆคือที่ดีต่อร่างกายเราอ่ะผมอายุ62แล้วนะผม 62 62แล้วนะแต่ผมก็ทำนาเหมือนกับ
ครับ ครับ ยังทำนาครับ
ทำนากับเขาได้แหละนะแต่ว่าที่แน่ๆผมเน้นเรื่องสุขภาพที่ได้ดีต่อผมเลยก็คือเรื่องสุขภาพ
ครับ ครับ
นะครับ ดีที่แน่ๆเลยคือได้ดีสุขภาพเรานะครับเพราะนั้นก็อยากจะให้เกษตรกรหนึ่งสุขภาพดีด้วยสองผลผลิตดีด้วยสามแล้วอีกอันที่สามก็คือเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราจะอยู่ได้ยืนหยัดได้ก็คือในเรื่องของ
ครับ
ต้นทุน
ครับ
นะสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องต้นทุนน่ะ ถ้าเราต้นทุนเราสูงอ่ะ นะเราผลผลิตเราก็ต่ำ
ต่ำเนาะ
แล้วถึงแม้ราคาดีก็แล้วแต่แต่ผลผลิตเราไม่ได้อะนะครับต้นทุนเราก็สูงเราจะไปเหลือกำไรขนาดไหนอะครับผมเองผมทำนามา4
ครับ ครับ
ปีขึ้นปีที่5นะผมกำไรทุกปีเพราะผมจะมีบัญชีของผมอยู่นะทั้งคือบาทแรกตั้งแต่ที่ผมใส่เข้าไปผมจดหมดอะนะเหมือนบัญชีในหลวงนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะนั้นที่แน่ๆที่3ข้อที่ผมได้ก็คือ1ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะดีต่อสุขภาพตัวเอง
ครับ
นะ2ก็คือดีต่อผลผลิต
ครับ
แน่ๆเลยนะที่ผมวัด
ครับ
นะเพราะผมเป็นวิศวกรผมจะมีข้อมูลของผมอยู่นะครับ3ก็คือในเรื่อง
ครับ ครับ ต้นทุน
ต้นทุน
การผลิตเนาะ
นะการผลิตนะครับ3สิ่งนี้คือได้แน่ๆนะถ้าเกิดเรามาเปิดใจกับ
ครับ ถ้าเรา
RD 2551 นะครับซึ่งผมใช้มาแล้วแล้วก็
ครับ
เป็นตัวต้นคือเป็นบทพิสูจน์ได้เลยว่าRD
ครับ
251ใช้แล้วมันดีจริงถึงแม้จะไม่
ครับ
ทันใจของเกษตรกรนะครับเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยแต่ผมเองผมชวนจะเน้นเรื่องปูพื้น
อ๋อ <laughs> ครับ
นะปูพื้นนะปรับสภาพ
ครับ
นะเพราะ วันสองวันเนี่ยมันจะไม่เห็นผลหรอกนะแต่ผมเห็นระยะยาวผมจะเห็นระยะยาว
ใช่ใช่ครับครับ ครับ
นะที่ผมได้แน่ๆคือระยะยาวเพราะตอนนี้ผมก็เริ่ม
ครับ
ไอ้ปุ๋ยที่ผมใช้อยู่นะเคมีใช้อยู่ปุ๋ยเม็ดแต่ใช้ตอนนี้มันน้อยลงละ
ครับ ครับคือลดต่ำลงมา
ใช่ต่ำลงมาที่จากที่เคย
อย่างสมมุติเราเคยใช้10 ลูกจะลดลงมาเหลือ5 ลูกครึ่งต่อครึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
ครับ
นะที่แน่ๆคือผมได้คือตรงนี้แหละนะครับแล้วรอบที่ผ่านมาต้นทุนการผลิตผมอยู่ที่ประมาณ
ครับ
38,000 กว่าบาทมั้งทั้งแปลงเลยนะทั้งแปลงตั้งแต่เริ่มแก๊งแรกที่ใส่ไปเลยตั้งแต่เริ่มปั่น
ครับครับ เริ่ม
<laughs> เพราะผมจะจด
<laughs> คือว่า เออ
ประมาณ
คือว่าเริ่มไถเริ่ม
เริ่มไถเริ่ม
ไถแล้วก็โอ้
ดำเริ่มอะไรเพราะเรา
ครับ
ใช้ แบบโบราณเนาะแต่ว่าคนมันหาไม่ได้ผมก็เลยใช้วิธีรดดำเอา
ครับครับ จะใช้ รถดำครับ
ครับผมจดข้อมูลไว้หมดผมตกประมาณ
ครับโอเค
30,000 กว่าบาท 38,000 กับ 40,000 อะประมาณนั้นนะ
ครับ
แต่บังเอิญโชคดีปีนี้ราคาข้าวมันดี
ข้าวราคาดีหน่อย
ข้าวราคาดีได้ 12,500 เพราะฉะนั้นกำไรแน่ๆคือโอเคกำไรแน่ๆสบายๆอ่ะนะผมว่าผมเถียงเด็ดขาดว่าทำชาวนาทำนาแล้วขาดทุนไม่
ก็ ข้าวก็ ครับ
<laughs> ถึงแม้ราคาข้าวจะไม่ดีก็แล้วแต่
<laughs> ครับ
ยังไงก็กำไร
ครับ
นะครับแต่ว่า เราต้องยึดวิธีว่า3สิ่งที่ผมบอกว่า
ครับ
นะครับ1ก็คือเรื่อง สุขภาพตัวเองสิ่งแวดล้อม 2ในเรื่องของ
สุขภาพร่าง ครับ
ผลผลิต
ครับ
3ผลผลิตที่ได้นะคุณภาพที่ได้นะครับแน่ๆนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสำคัญที่สุดก็คือเรื่อง
ครับ ต้นทุน
ต้นทุน
ครับ
นะต้นทุน
ครับ
นะครับ โอเคฝากเกษตรกร ทั่วๆนะครับยินดีผมยินดีแนะนำนะครับยินดีแนะนำผมไม่ได้เก่งนะผมก็ปรึกษาจากผู้รู้นะผู้รู้มึงทำยังไงอะไรยังไงอ่ะโดยเฉพาะผมเพื่อนผมเป็นเกษตรอำเภอพิชัยตอนนี้เกษียณแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะรุ่นเดียวกันนะเกษตรกำจรนะครับเกษตรกำจร
อ๋อ
นะครับก็ผมอะไรผมก็จะเข้าขอคำปรึกษาเขาเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วที่ปรึกษาที่ดีที่สุดก็คือด็อกเตอร์
ครับ ครับ
กร
แปลง ที่ พ่นฟางเป็นปุ๋ยนะครับแปลงทดลองเราได้เก็บตัวอย่างน้ำมานะครับ ตัวอย่างน้ำจากการพ่น ด้วยโดรนนะครับในนาข้าว พ่นได้15 วันนะครับ เกษตรกร อยากทราบว่าพ่นไปแล้วจะได้อะไรนะครับหนึ่ง ฟางเปื่อยยุ่ยนะครับถ่ายง่ายถ่ายไปแล้วครับ แล้วก็ ไม่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่มีมีเทน และไม่เป็นที่อาศัยของโรคและแมลงนะครับ ส่วนเชิงวิทยาศาสตร์ ครับ เราได้ตรวจ นะครับ เบื้องต้น ตรวจ ด้วยชุด จากมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ ชุดตรวจฟอสเฟตในน้ำนะครับ ว่า ตกค้าง มากน้อยเพียงใดนะครับ ฟอสเฟตนี่ก็ทำให้ ดินเป็นกรดข้าวไม่โตนะครับ อยู่ในระดับต่ำนะครับ 0.1นะครับ อยู่ในระดับต่ำนะครับ ส่วน ค่าของไนเตรตนะครับ เนื่องจากน้ำ มีสีขุ่นนะครับ จะทำให้สีชมพู คล้ำเป็นนิดหนึ่งแต่เป็นสีชมพูที่อ่อนนะครับ อยู่นี่ครับ ต่ำค่อนข้างจะต่ำนะครับ ไม่ถึง 2.5 นะครับ ไนเตรตนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก 0.1 ทำนองนี้ครับประมาณนี้นะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราสามารถทำประโยชน์ให้แก่ ชาวนาได้นะครับ ด้วย การทำให้ฟาง ที่ อยู่ใน นาของเกษตรกรนะครับฟางก็มี1 ตันก็จะมีไนโตรเจนนะครับประมาณสัก6 กิโลกรัม ฟอสฟอรัสมีประมาณสัก 1.4 กิโลกรัมนะครับ ส่วน ธาตุอาหาร โพแทสเซียมก็มี ประมาณ 11-17 กิโลกรัม นะครับ แคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ ก็มีเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซิลิก้าก็มีประมาณ 50 กิโลกรัมนะครับ ทำให้ข้าวต้นแข็งนะครับ เชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ที่มีปฏิกิริยาต่อ เคมีของดินนะครับ ก็ทำให้ ฟอสเฟต ลดลง ไนเตรตลดลงนะครับ เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เพื่อ ไม่ให้เกิดก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์มีเทนและไนตรัสออกไซด์นะครับ เราก็จะทำงาน แบบ เชิงวิทยาศาสตร์ ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เรา ทำนา หลังทำนา นะครับเราก็จะมีการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ การเรียนรู้ต่อไปนะครับ แปลงนา ทดสอบนี้มี4ไร่นะครับ อยู่บริเวณน้ำอ่างนะครับ เดี๋ยวเราไถเสร็จเราก็จะหมักทิ้งไว้ แล้วก็จะ ไถ เขาเรียกว่า ทำเทือกหว่านต่อไปนะครับ เดี๋ยวพบกันที่แปลงนานะครับ ไม่ได้ฉีดของ RD 251เนาะ
ครับ
กล้องส่องหน่อยครับเปรียบเทียบ สภาพน้ำสีของน้ำนะครับ
อืม
อันนี้เป็นไงบ้างรอยไถ
ดีดี <laughs> หญ้าจูมดี
หญ้าจม
ครับ
แสดงว่าไถง่าย
ครับ
ถ้าไถหญ้ามันจะเด้งนะ
มันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อจะเป็นแบบนี้ ช่างเชิดบอกว่า หญ้า ไถง่ายขึ้น
ครับ
ถ้าหญ้าไถ
ปั่นคล้ายๆมันจะตี
ปั่
ตัว
นไม่ลง
ครับ
จะเป็นลักษณะเหมือนด้านขวา
ครับ
จะมีอะไร เศษอะไรตอขึ้นมา แล้วก็ขี้ไถจะ ไม่เรียบเนาะ
ครับ
เหมือนแบบมันลงไม่เต็มที่เนาะ
ครับ
แต่ รอยไถที่ใช้ RD 251ฉีดพ่น15 วัน รู้สึก จะเรียบ จะตีง่ายนะครับ ที่บอกท่านผู้ชมไปว่า หลังจากที่ ฉีดพ่นไปแล้ว บางท่านบอก แล้วมันจะเป็นอะไรจะ ไปทำให้ ดีอะไรด้านใดบ้างนะครับ หนึ่งก็คือฟางเปื่อยยุ่ย
ครับ
สอง ข้าวขึ้นมา ล่อข้าวขึ้นมาเลยข้าวดงข้าวดีขึ้นมาใหญ่เลย พอขึ้นมา ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ตี จมลงไปในเรนเดี๋ยวเราก็เอาน้ำหมักไว้เนาะ
หมักครับ
เดี๋ยวต้องมีการตีอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหม
ก่อนทำแล้วก็ตีแล้วก็หว่าน
ตีแล้วก็หว่านเลย
ตีแล้วก็ทำอันนี้หว่านทำเทียกหวาน อันนี้เรา
ตีแล้วทำเทือก
ครับอันนี้เราตีหมักไว้ก่อน
ตีหมักนะครับ15 วันครับท่านผู้ชมเห็นชัดๆเลยครับ รังไอ้ ฟางเปื่อยยุ่ยเห็นเลย อยู่โคนต้นข้าวนะครับ สังเกตน้ำที่ไหลมาผสมกับ น้ำในนาข้าวสีเข้มเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเป็นปุ๋ยทั้งนั้นนะครับ เป็นเขาเรียกว่า ฮิวมัส อินทรีย์วัตถุ นะครับ มันจะอยู่ในนี้นะครับอยู่ในฟางนะครับ สารอาหารต่างๆก็จะครบถ้วน ใน1 ตันก็มีเยอะมากนะครับ ไนโตรเจนก็มีประมาณ5นะครับ โพแทสเซียมนี่ก็มีเป็น10เลย1 ตัน แต่ฟางข้าวในนาข้าวมีประมาณ800 กิโลกรัมต่อไร่ เรายังไม่ได้นับรากนะ
ครับ
<laughs> ถ้านับรากด้วยก็แม่มันก็ไปเป็นตันเหมือนกันนะ
ครับ
และอีกอย่างนึงก็เศษ ข้าวสดที่ขึ้นมาใหม่อ่ะ
ครับ
กับข้าวดีดอ่ะที่ขึ้นมาใหม่อ่ะ ก็ผสมลงไปอีกนะ เท่ากับว่าเราได้ปุ๋ยบวกลบก็ประมาณ5 กิโลกรัมละ ทีนี้เราจะใส่ปุ๋ยน้อยน้อยลง ถ้าข้าวเขียว ดีเป็นเงา ตั้งใบตั้ง แต่กอดี เราก็จะใส่ปุ๋ยน้อยลง ธาตุอาหารเยอะมากนะครับในฟางข้าวในรากข้าวอีกเนาะ
ครับ
ไนโตรเจนก็มีประมาณ6กิโลกรัมนะครับ1ตันฟอสฟอรัสก็มีประมาณ 1.4 กิโลกรัม โพแทสเซียมก็มีประมาณ17กิโลกรัม แคลเซียมก็จะมี 1.2 กิโลกรัมแมกนีเซียมมี 1.3 กิโลกรัม และซิลิก้า นะครับ50กิโลกรัมนะครับ ใน ฟางข้าว1ตันนะครับ โอ้ซิลิก้ามีเยอะมากเลย50กิโลกรัม เท่ากับใส่ปุ๋ยลูกหนึ่งเนาะ
ครับ
ซิลิก้าคือทำให้ต้นแข็งนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับประโยชน์ทั้งนั้นแต่ว่าเกษตรกรเขาไม่สามารถที่จะ ทำได้เพราะว่า บางทีฟางมันไม่เน่าเป็นเกิดแก๊สอุปสรรคเขาก็ต้องเผาใช่ไหม
ครับ
วิธีการใช้ RD อะมิโน BP RD 2551นะครับ ฉีดพ่น ใส่โดรนก็ประมาณ100 ซีซี นะครับต่อหนึ่ง ต่อ25 ลิตรน้ำ25 ลิตรนะ
ครับ
โดรนลำหนึ่งก็บินขึ้นก็ ครั้งเดียวอ่ะใช่ไหม โดรนสบายเลย4 ไร่นะครับ บินขึ้น นะครับ ครั้งเดียวเองนะครับ สะดวกสบาย พื้นที่แถวอำเภอตอนติดต่อมานะครับ ยังทันเวลาอยู่ในช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วง โปรโมชั่นแล้วก็ช่วงช่วยเหลือเกษตรกร ของมูลนิธินะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ LINE แอดนะครับดร.กร LINE แอด RD251 นะครับ หรือ ID Line R เล็ก D เล็ก2551ติดต่อเข้ามานะครับ ติดต่อทาง LINE สะดวกดีนะครับ หรือจะเข้าชม YouTube นะครับแอดกรสุขเกษม นะครับสะกดนะครับ @gonsukkasem ก็จะนำภาพ ในการทำงานนะครับ ครั้งนี้เป็นการทำงาน ของ พืชเศรษฐกิจของไทยนะครับ เพื่อ คาร์บอนต่ำนะครับ เพื่อทำเพื่อศึกษา นะครับ คาร์บอนต่ำนะครับ เราจะมีการตรวจฟอสเฟตตกค้างและไนเตรตตกค้างนะครับ